เอ่อเรามาถึงบ้านจายหลวงเขมรัฐะนะคะร้านร้านเขมรัฐะเนี่ยหรือว่าเขมรัฐ
เป็นเขมรัฐ
อ๋อเขมรัฐเฉยๆกันเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อภาวะตีอย่างกงในติมีร้านจือเขมรัฐะสนแลปีเลโยกับอิน
อ๋อครับ ถ้าเป็นเขมรัฐก็เป็นสำเนียงพม่านะครับ
อ๋อสำเนียงพม่าเนาะถ้าสำเนียงไทยใหญ่หรือไทยเขินเขานี่
ไทยใหญ่หรือว่าไทยคืนนี่เขมรัฐ
เขมรัฐเฉยๆเนาะไม่มีท่าเจ้า
ใช่ครับ น่าจะ
โอเคก็จายหลวงนะคะจะเป็นกูรูด้านเอ่อเสื้อผ้านะเอ่อไม่ว่าทางรัฐฉานรัฐไหนๆก็แล้วแต่นะถ้าจะต้องทำเกี่ยวกับเสื้อผ้าด้านชุดไทยเขินหรือพื้นเมืองเชียงตุงเนี่ยต้องมาปรึกษาจายหลวงเนาะเอ่อกูดูด้านเสื้อผ้านะคะของเมืองเชียงตุงนะไม่มีใครไม่รู้จักเลยที่นี้เห็นก็คือวันก่อนนะเป็นวันแต่งงานของเพื่อนจายหลวงใช่ไหมฮะนวลล่าเนาะไอดอลของพม่าเน็ตไอดอลของเชียงตุงเนาะเขาแต่งงานแล้วเป็นเป็นชุดนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ล่าง ครับ ใช่ครับเป็นชุดนี้เป็นเสื้อเสื้อตัวนี้นะครับ
เสื้อตัวนี้เนาะแต่ผ้าซิ่นไม่ใช่เนาะ
ผ้าซิ่นไม่ใช่ครับ
ค่ะเอ่อเป็นชุดตัวนี้เลยก็คือเป็นชุดของเจ้านางสมัยก่อน
ครับ
ใช่ไหมคะเจ้านางสมัยก่อนเวลาเขาแต่งตัวธรรมดานี่ไม่ไม่ใส่แบบนี้
ไม่ได้ใส่แบบนี้งานพิธีแบบ งานแต่ง
งานแต่ง
เป็นมหาเทวี
อ๋องานแต่งขึ้นเป็นมหาเทวีก็จะใส่ชุดแบบนี้ค่ะอันนี้เป็นชุดเก่าแก่เลยเนาะที่ทำไม่ไม่ใช่ชุดเก่าแก่สิเขาเรียกว่าชุดงานฝีมือเนาะ
ขึ้นเป็นมหาเทวีจะ ครับ งานฝีมือ
กว่าจะได้ผ้าซิ่นตัวเนี้ยใช้เวลากี่เดือน
จะต้องใช้เวลาเยอะนะครับเพราะว่าเฉพาะตรงโบเนี่ยจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนแล้วนะครับ
อ๋อแค่เฉพาะตรงนี้เนาะเฉพาะตรงนี้นี่ใช้เวลาเป็นเดือนเลยกว่าจะแบบจะทำจะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ขอถามหน่อยทั้งชุดเท่าไหร่
เฉพาะผ้าซิ่นก็อยู่เงินนี้ประมาณถ้าเป็นเงินไทยก็ผ้าซิ่นเฉพาะผ้าซิ่นในห้าหมื่นบาทแล้วนะครับ
เฉพาะผ้าซิ่นห้าหมื่นบาทไทย
ครับ
เสื้อล่ะคะ
เสื้อก็ประมาณสองหมื่นนะครับ
เสื้อเนี่ยสองหมื่นบาทรวมทั้งหมดเจ็ดหมื่นบาทไทย
ครับชุดนี้นะครับ
ตอนแรกๆอยากได้มากแต่ตอนนี้ขออนุญาตเก็บเงินก่อนไม่ไหว
<laughs> ครับ
เจ็ดหมื่นกว่าบาทไทยนะคะโอ๊ยทำไมมันแพงจริงๆมันไม่แพงนะงานฝีมือนี่เนาะกว่าจะได้ตัวหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้เวลาในการที่จะทำอันอันนี้เขาเรียกบัวคว่ำบัวหงายหรือเปล่าคะใช่เนาะ
ใช่ครับเป็นบัวคว่ำบัวหงายนะครับเป็นผ้าซิ่นบัวคว่ำบัวหงาย
ค่ะ ค่ะของทางเชียงตุงราชสำนักเลยเนาะ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นชุดเจ้านางแล้วถ้าไม่มีเชื้อสายเจ้าคนธรรมดาอย่างเราต้องใส่ยังไงคะ
เมื่อสมัยก่อนก็จะเป็นซิ่นตานะครับจะเป็นซิ่นตา
มีมีมีตัวอย่างไหมคะขอดู
ถ้าเป็นซิ่นตามันเป็นฝ้ายก็ตอนนี้ยัง ตอนนี้ยัง
ไม่ไม่มีเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูเนาะ
ค่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
<laughs> ขออนุญาตนะคะ <laughs> มารบกวนมารบกวนถ้าคนธรรมดาอย่างเรานี่เราต้องใส่แบบ ซิ่นซิ่นอะไรนะซิ่นตาก ซิ่นตาอ๋อ
ครับ จะเป็นซิ่นตา
ซิ่นตาเขาเรียกซิ่นตาเนาะ
ซิ่นตาประมาณนี้เนาะ
อ๋อ ก็คืออันอันสมัยก่อนนี่อันนี้ไม่มีเนาะถ้าประชาชนธรรมดาก็คือจะมีลายแบบนี้แล้วก็สีเขียวอย่างเดียวเลย
ไม่มี สีเขียวอย่างเดียวจะเป็นฝ้ายเนาะจะเป็นฝ้ายทอด้วยฝ้ายนะเป็นทอที่บ้านนะครับ
ค่ะ จะเป็นฝ้าย ทอที่บ้านใช้เองเนาะเป็นฝ้ายแต่ถ้าเป็นชุดเจ้านางก็จะเป็น
ใช้เองเป็นฝ้าย
ไหม
เป็นไหมเป็นโลหะเป็นลิ่นทองลิ่นเงินนะครับ
ไหม โลหะลิ่นทองลิ่นเงินก็เราอะไม่มีวาสนาใส่ชุดเจ้านางเราใส่ชุดของคนธรรมดาก็ได้ แล้วก็อันอันนี้ล่ะคะ
แต่ ถ้าจะถ้าเป็นซิ่นตาก็มันจะมีหลายอย่างเนาะจะแบบนี้จะเป็นฝ้ายเนาะทอแบบที่เรียบๆถ้าเป็นคนสามัญทั่วไปในเมื่อสมัยก่อนใส่กันแบบนี้นะครับแต่ก็ในยุคในสมัยนี้เนี่ยใครๆก็จะใส่กันอยากใส่แบบไหนก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ แล้วแต่
แล้วก็ตั้งแต่สมัยก่อนก็ไม่ใช่ว่าอ่าคนธรรมดาจะใส่แค่ฝ้ายแล้วแล้วเจ้าเจ้านางเขาไม่ใส่ไม่ใช่เนาะเจ้านางเขาก็ใส่เหมือนกัน
อ๋อเจ้านางก็ใส่ฝ้ายธรรมดาอยู่
เอ่อ ใส่ไฟธรรมดาแล้วก็ไหมแบบธรรมดาไม่มีดิ้นทองไม่มี
อ๋อ
อะไรแบบนั้นก็เขาก็ใส่กันอยู่
อ๋อถ้าชีวิตประจำวันเจ้านางก็ใส่ปกติ
เพราะว่า ใช่ชีวิตเอ่อชีวิตประจำวันก็เขาก็ใส่ปกติครับ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าเป็นพิธีสำคัญหรือว่าพิธีใหญ่ๆเขาก็จะเอาแบบซิ่นไหมคำหรือว่าซิ่นที่หรูหราที่เป็นแบบนี้เอาออกมาใส่งานนะครับ
ออกมา ออกมาใส่ อืม
แล้วก็อันนี้เป็นแบบธรรมดาแล้วก็ถ้าเป็น ถ้าอีกอย่างหนึ่งอะเนาะซิ่นตาเหมือนกันแต่ก็เขาก็สอดลิ่นทองเข้าไปแล้วก็เขาจะทอออกมาประมาณนี้แล้วเจ้านางเขาก็ใส่กันแล้วก็เป็นเชื้อสายเป็นพญาหรือว่าเป็น
ค่ะ
ผู้ที่ปกครองเมืองเป็นเป็นเป็น
อำมาตย์อย่างเงี้ยเนาะเชื้อสายอำพญาอำมาตย์
ใช่เป็นอำมาตย์แบบนี้ก็เขาก็จะใส่แบบนี้นะครับ
จะใส่แบบนี้เนาะอ่าจะหรูหรากว่าคนธรรมดานิดนึง
ครับแล้วก็มันจะมีจะมีดิ้นทองบ้างนะครับแล้วก็เป็นเป็นไหมหรือว่าประมาณนี้เนาะเขาก็จะจะทอกันแล้วก็ใส่แล้วก็ถ้าเป็น
ค่ะมีเป็นดิ้นทองบ้าง เป็นไหมประมาณนี้
ตอนนี้ในยุคในสมัยนี้เขาก็รู้ว่าถ้าเป็นชุดแบบเชียงตุงหรือว่าอะไรเนี่ยเขาก็รู้จักแต่ว่าเป็นซิ่นโบแบบ
บัวความบัวหงาย
อย่างเดียวจริงๆแล้วไม่ใช่มันก็มีซิ่นหลายแนวหลายแบบนะครับเขาก็ใส่กันหลายแบบนะครับเขาก็ทอกันเองแล้วก็ใส่กันนะครับ
มีเยอะ ค่ะ อ๋อเพราะบอกว่าถ้าบอกว่าผ้าซิ่นเชียงตุงเขาจะรู้จักแค่บัวคว่ำบัวหงายไงแต่จริงๆอ่ะผ้าซิ่นเชียงตุงเรามีหลายแบบมากมีเยอะมาก
บุกข้อมูลหงาย ใช่มันมีหลายแบบนะครับ
เนี่ยเฮียงขึ้นเป็นขึ้นห้องซินตาทำไมเขาเรียกซินตา
ก็มันเป็นการอะเนาะ เป็นการในบนห้องมาเป็นซินตา
อ๋อเป็นเป็นกัน
แล้วก็ถ้าเป็นอันนี้นี่ตามุก
อันนี้นี่เป็นซิ่นตามุก
มันจะมี อ่าตามุกมันจะมีลายมุก
ลายมุกเนาะมันจะมีลายมุกก็เลยเรียกซิ่นตามุก
ลายมุก ครับซิ่นตามุกแล้วก็มันจะมีน้ำไหลน้ำไหลนี่เหลียวนี่
ค่ะ น้ำไหลนี่คล้ายๆของไต้ลือโย
ใจว่าน้ำไหลนี่ในบางบางกอกก็มันก็มีในผสมอยู่ในซินไหมคำชนิพองอ่ะเนาะของตอแหละแต่เจ้านางแต่ละองค์ก็เขาแต่งเหมือนกันนั่นน่ะเอกลักษณ์ของไผของมันนั่นน่ะเนาะอ่า
เนาะพาน้ำไหล อ๋อ เหมือนกัน เจ้านางเขาเขาทอใช้เองหรือเปล่า
ใช่ครับ
เนาะเขาจะออกแบบ
เพราะว่าเขาตั้งแต่สมัยก่อนนะเขาก็ทอทอกันในในคุ้มในวัง
อ๋อ
เอ่อของใครของมันนะเนาะแล้วก็แล้วถ้ามีหอแล้วก็เขาจะมีโรงทอ
อืมอืมอืม
อ่าโรงทอแล้วเขาทอกันเองนะครับ
อ๋อ ทอกันเองเนาะ
ทอกันเองนะครับแล้วก็เขาก็แต่งเองแล้วก็ซิ่นแต่ละผืนก็ไม่เหมือนกันไม่ได้ไม่ได้เหมือนกันแล้วก็แต่ละผืนก็แตกต่างกันไปเลยสีหรือว่าลายอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็อยากแต่งแบบไหนก็เขาก็แต่งออกมาเลย
ไม่เหมือนกันค่ะ อ๋อ ค่ะ เขาก็แต่งออกมาเนาะถึงว่าอย่างเช่นบางผ้าซิ่นบางตัวก็จะมีเหมือนเมื่อกี้ที่จายหลวงบอกก็คือตามุก
ใช่ครับ
บางตัวก็จะมีลายน้ำไหลของลื้อด้วยนะฮะบางตัวก็จะคือบัวคว่ำบัวหงายนี่มีทุกตัว
ใช่ครับ มีทุกตัวแล้วก็ลายก็แตกต่างกันไปด้วย
อ๋อ บัวคว่ำบัวหงายนี่ไม่ใช่ว่าเป็นลายนี้ลายเดียวมีหลายลายมาก
ใช่ใช่มันมีหลายลายมากนะครับ
อ๋ออันอันอันนี้ไม่รู้เลยข้อมูลใหม่นะข้อมูลใหม่จริงๆค่ะ
ครับ
อ่ะอันนี้แล้วที่ถือไว้ในมือนี้ล่ะคะ
อ๋ออันนี้แบบตาหรือแบบที่สอดดิ้นเนาะอันนี้ก็เป็นลายธรรมดา
ค่ะ
แล้วก็จะอันนี้ถ้าเป็นผืนนี้เป็นผืนเก่าเนาะประมาณอายุเก้าสิบปีแล้วนะครับ
ของ เก้าสิบปีได้มาจากที่ไหนคะ
อายุ ก็ได้มาจากทางเมืองเรียนนะครับ
เมืองเล่นเนาะ
เมืองเรียน
อืม
แล้วก็มันมันก็จะมีหลายผืนเนาะตอนนี้เอา
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวอย่างมาเอาเก็บไว้ที่ร้านแต่ก็ที่บ้านมันจะมีหลายผืนถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันเป็นของเก่าอะเนาะ
อันนี้เป็นตัวอย่าง ค่ะ อืม ค่ะอันนี้ก็คือคนธรรมดาใส่ใช่ไหมคะถ้าเป็นลายนี้
แล้วก็ ใช่ คนธรรมดาแล้วก็ถ้าเป็นไหมแท้แบบเนี้ยจะต้องใส่ออกงานนะครับ
ใส่ออกงานคนธรรมดาใส่ออกงานเพราะเป็นไหมแท้
ไหมแท้แล้วก็มันก็จะแพงเหมือนกันเนาะแพงพอสมควรถ้าเป็นไฟก็เขาก็ทอกันเองใส่กันเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าใส่ที่บ้าน
ถ้าเป็นไหมแบบนี้ก็
ใส่ออกงาน
มันก็น่าจะแพงเพราะว่าแพผ้าแพรแบบนี้ก็มาจากเมืองจีนหรือว่าอินเดียประมาณนั้นเนาะเขาก็จะจะได้มาใส่แล้วก็มาแต่งเป็นผ้าซิ่นเป็นผืนแล้วจะได้ใส่ออกงานนะครับตั้งแต่สมัยก่อนถ้าคนสามัญทั่วไปก็สีโทนประมาณนี้
เมืองจีน อ๋อ สีโทนประมาณนี้
แล้วก็เส้นยืนก็จะเป็นฝ้ายแล้วก็เส้นพุ่งก็จะเป็นเออเส้นยืนก็จะเป็นไหมไหมแท้แล้วก็เส้นพุ่งก็จะเป็นไหมแท้นะครับ
ค่ะ อ๋อเป็นไหมแท้ทั้งสองอันเลย
ครับแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นไหมเป็นผ้าแพรเนาะผ้าแพร
เป็นผ้าแพรที่มีรูปดอกไม้ด้วย
ผ้าแพรจีนนะครับมีลูก
มาจากจีนเนาะเก้าสิบปีที่แล้วเออตอนนั้นเขาฮิตกันรูปดอกไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ ครับแล้วก็เขาก็จะใช้เป็นสีเขียวอ่าสีเขียวอ่อนหรือว่าสีเขียวเข้มแล้วก็เขาก็จะใช้ผ้ากำมะหยี่บ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ กำมะหยี่บ้างค่ะ
แล้วเขาก็เย็บมือนะครับไม่ได้ไม่ได้เย็บจักรนะครับ
ค่ะ เย็บมือหมดเลยงานฝีมือล้วนๆค่ะ
เย็บเย็บมือนะครับ แล้วก็โหซิ่นเนาะ
ค่ะหัวสิ้น
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นโหซิ่นอ่าเขาก็เย็บมืออันนี้เป็นตัวซิ่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ข้างล่างเขาเขาก็จะเรียกกันว่าเป็นตีนซิ่น
เป็นสิ้นค่ะ
ครับแล้วก็เพราะว่าทำไมตรงแคบขนาดนี้คนสมัยเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาใส่ใส่ไม่ได้ครับเพราะว่ามันแคบมากอะเนาะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ทำไมเขาถึงแคบแล้วก็บางคนในรุ่นตอนนี้เนี่ยเขาไม่รู้แล้วอะเนาะเพราะว่าผ้าซิ่นเขาไปซื้อมาก็เขาอยากได้แบบความกว้างประมาณสองหลา
กว้างๆค่ะ
จะพอใส่ได้ถ้าเป็นสองหลายอมไปหรือว่ามันแคบไปว่าเขาก็ใส่ไม่ถนัดแล้วเนาะใส่ไม่ไม่โอเคแล้วเนาะถ้าเป็นทำไมถึงแคบ
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้เนี่ยแล้วก็ในรูปเก่าๆเนี่ยเจ้านางหรือว่าอ่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใส่ผ้าซิ่นอ่าแล้วก็ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่มันก็จะ ใจ
เอ่อมันจะเฉียงเฉียงค่ะ
ใช่ใช่มันจะเฉียงเฉียงไว้ทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันกี่ทอสมัยก่อนนี่มันแคบ
อ๋อ
มันฟื้งมันแคบอะครับ
ค่ะ
มีมีเฉพาะเท่านี้
ค่ะ
กี่มันจะมีจะมีเท่านี้เนาะฟืนอ่าความกว้างมันมีเท่านี้แล้วเขาก็จะทอแล้วก็จะมีสองผืนมาประกอบแล้วก็เขาจะเรียกว่าซิ่นสองตะแคบ
ความกว้างเล็กๆค่ะ อ๋อ
สองตะเข็บเนาะ
ค่ะสองตะเข็บ
อ่าสิ้นสิ้นสองตะเข็บ
อืม
ก็เลยมันสิ้นมันแคบนะครับ
ใช่ นี่เออเคยเห็นอันเนี้ยค่ะ อะไรนะ เจ้าหญิงทิพย์ธิดาเนาะที่ใส่ผ้าซิ่นแล้วเหมือนนุ่งไม่ค่อยเรียบร้อยอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่
แล้วในละครช่องสามหรือเปล่าที่เขามาก๊อปปี้ไปอ่ะก็ใส่เลียนแบบอย่างนั้นเนาะ
ครับ ถ้าใส่แบบนั้นมันก็สวยสวย
สวยมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง
สวยแบบหนึ่งถ้า
เน้นๆลองไปใส่ผ้าซิ่นตัวนั้นดูซิขอขอขออนุญาตนะคะขออนุญาต
ได้ได้ครับลองดู
ให้เน้นๆลองใส่ดู
ลองดูนะครับ
เพราะเราเป็นสามัญชนเราก็ต้องนุ่งผ้าซิ่นธรรมดา <laughs> ชุดเจ้านางเราซื้อไม่ไหวโอแคบเนาะ
อ่าถ้าถ้าถ้าเวทมาก็มันก็เท่านี้
เห็นไหมแคบจริงๆเออ ใช่ใช่มันแคบจริงๆเนี่ยมันจะได้อย่างนี้ก็เลยเจ้านางสมัยก่อนเวลาเขานุ่งอ่ะเหมือนเหมือนนุ่งไม่ค่อยเรียบร้อยอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วเขาจะมาใส่เข็มขัด
เข็มขัดโชว์เอาอย่างเงี้ย
ให้มันให้มันแน่นแล้วก็อยู่กับตูแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าปัจจุบันน่ะถ้าเรานุ่งซิ่นเนี่ยมันจะต้องแบบ มาปิดถึงด้านหน้าเนาะถ้าไม่ปิดถึงด้านหน้าก็คือเขาบอกว่าไม่เรียบร้อยไม่สุภาพ
ใช่ ไม่ไม่เรียบร้อยใช่
นุ่งซิ่นไม่เป็นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับจริงๆแล้วสมัยก่อนเขาก็จะใส่กันแบบนี
ใส่กันแบบนี้เพราะมันแคบนะคะถ้าสมัยปัจจุบันก็คือตัวตัวตัวอันนี้ลองลองลองเทียบตัวนี้ดูค่ะ
้ แค่ เทียบตัวนี้ดูเนาะ
อ่าอันนี้สมัยปัจจุบันเวลาเรานุ่งซิ่นน่ะ อันนี้มันจะกว้างเนาะสมัยใหม่
ใช่ครับ
ค่ะ เนี่ยพอสมัยใหม่เนี่ยเวลาเรานุ่งซิ่นอ่ะจะต้องมาห่มทางฝั่งนี้ใช่ถ้าไม่ห่มฝั่งนี้เขาบอกว่าเรานุ่งซิ่นไม่เป็นด้วยนะ <laughs> อ๋อโอเคเข้าใจแล้วอันนี้ก็ความรู้ใหม่เหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ
เอ่อถึงบอกว่าเอ๊ะทำไมเอ่อรูปที่ฝรั่งเขาถ่ายหรือเปล่าที่เจ้าหญิงทิพย์ธิดาเนาะ
ใช่ครับ
ใส่แล้วแบบเอ๊ะนุ่งซิ่นแบบยังไงไม่รู้
แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยไม่มีจิบด้วยนะครับ
อ๋อ
เอ่อเขาก็ไม่ไม่ได้ใส่จิบ
มันจะตรงๆเลย
เอ่อตรงๆเลยนะครับมันไม่มีจิบข้างหลังก็ไม่มีเนาะอ่า
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
ตรงข้างก็ไม่มีแล้วสมัย
แต่ถ้าสมัยนี้ก็คือเรามี
มันเดี๋ยวนี้จะต้องใส่จิบ
ค่ะมันจะได้แบบรูปทรงจะได้สวยเนาะมันเราจะใส่จิบแบบนี้นะคะแต่สมัยก่อนก็คือเขาตรงๆเลย
ครับ เขาเขาไม่มีจิบ
เขาเขาไม่มีจิบเนาะเขาจะตรงๆเลย
ครับเพราะว่าเอ่อทำไมเขาแพงเนี่ยเพราะว่าไหมเนี่ยมันจะอยู่ถึงอายุร้อยกว่าปีก็มันไม่ค่อยมันไม่เป็นไรยังสมบูรณ์หรือว่ามันไม่พังอะเนาะเพราะว่าถ้าเป็นไฟนี่แค่ไม่กี่สิบปีก็มันก็จะพังไปได้อ่าก็เลยว่าไหมนี่มันจะแพงกว่าและมันก็จะอยู่นานกว่าหลายๆร้อยปีก็มันก็อยู่ได้นะครับ
อืม เก็บไว้ได้ ค่ะ อื ม ค่ะอ๋อ
ครับ
อันนี้ข้อมูลใหม่ <laughs> ได้ข้อมูลใหม่ตลอดขอบคุณมากเลยเวลาคุยกับเอ่อจายหลวงทีไรได้ข้อมูลใหม่กลับบ้านทุกครั้งเลย
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ข้อมูลแน่นมากนะถ้าท่านไหนแบบอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับเชียงตุงที่แบบเป๊ะๆเลยต้องมาหาจายหลวงนะ
แล้วก็ถ้าเป็นเมื่อตะกี้บอกไปว่าเสื้อกับคำก็
เสื้อกับคำ
อันนี้พิธีงานแต่งของเจ้านางอะเนาะเขาก็จะยกเป็น ขึ้นเป็นมหาเทวีเนาะถ้าเป็นมหาเทวีเจ้าเนี่ยจะต้องใส่เสื้อกับคำแล้วก็เขาก็จะใส่ถ้าเป็นเจ้านาง
อ๋อ เสื้อกับคำค่ะตรงนี้เนาะ ธรรมดา
เอ่อทั่วไปเนาะเขาก็งานแต่งเขาไม่ได้ใส่เสื้อกับคำนะครับเฉพาะเป็นจะต้องเป็นมหาเทวีเท่านั้นที่จะได้ใส่เสื้อกับคำนะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
เป็นแบบนี้
อืมเสื้อกับคำนี่มีไว้เฉพาะมหาเทวีเท่านั้น
ใช่ครับ
เจ้านางทั่วไปใส่ไม่ได้ใส่
ใส่ไม่ได้ใส่นะครับ
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ผมสังเกตว่า ถ้าเป็นเสื้อแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยมันไม่ใช่แค่มีเฉพาะเสื้อนะครับ
ค่ะ
มันก็จะมีเครื่องประดับมันก็จะยาวลงมาถึงข้างล่างตรง
ค่ะ
ตรงข้างล่างด้วยนะครับ
ตรงข้างล่างด้วยเนาะ
มันก็จะมีกับหลายชิ้นหลายหลายซับซ้อนมากนะครับ
เอ่อคล้ายๆที่ทางมันตะเลเนาะ
มันดาเลย์ประมาณนั้นนะครับเพราะว่ามันยุคสมัยมันดาเลย์เนาะ
อืม ค่ะ ยุคสมัยของ
แล้วก็
พระเจ้ามินตงเนาะ
ครับเจ้านางอื่นๆก็ถ้าเป็นเมืองอื่นๆเนี่ยนะเขาก็จะใส่เต็มยศเลยอะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสื้อกับคำเนี่ยยาวถึงข้างล่างแต่เชียงตุงเนี่ยเขาไม่ใส่
อ๋อ ค่ะ
ใส่เฉพาะเสื้อแล้วก็เขาก็ใช้ชอบเป็นเป็นวัฒนธรรมตัวเก่าอะเนาะเพราะว่าสิ้นแบบเชียงตุงอะไรเนี่ยเขาก็ขาดเดินไม่ได้
ค่ะ อ๋อ
ถ้าเหมือนเป็นราชันเมืองสีปอย่องห้อยหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมาใส่แบบสิ้นลุนตยาสิ้นแบบพม่าเลยแล้วก็จะเขาก็มาสวมแบบเสื้อกำ
เหมือนพม่าเลย เสื้อกับคำเป็นชั้นๆอืม
เสื้อกับคำเป็นชั้นๆแล้วก็เต็มยศเลยเนาะครับ ถ้าเป็นแล้วก็เขาจะใส่แบบซีโป่งเขาเรียกว่าซีโป่งเนี่ยเหมือนมงกุฎเนาะเป็นผู้หญิงเขาก็จะมาใส่เต็มยศเลยเนาะแต่เชียงตุงเนี่ยเขาก็รักของ
มงกุฎ รักวัฒนธรรมของเราเนาะ
เชื้อชาติวัฒนธรรมตัวเก่าแล้วก็เขาจะมาใส่แบบสิ้นเชียงตุงแล้วก็ใส่แค่เฉพาะเสื้อ
อ่ะ ค่ะ เสื้อกับคำ
แล้วเขาก็จะมาเกล้าผมเนาะแล้วก็เขาก็จะใส่ปินอะไรแบบสไตล์ของเขาไปนะครับ
ใส่ปิ่น อ๋อ ก็เลยทำให้มหาเทวีเชียงตุงเนี่ยแตกต่างกับมหาเทวีไทยรัชฉานไทยไอทั่วไปอ๋อ
ไป ไทยใหญ่เมืองอื่นๆนะครับ
เพราะว่าอยากให้รักษาวัฒนธรรมของเชียงตุงไว้ด้วยโอ้โห
ใช่ครับใช่
ดีมากเลยเนาะค่ะ เนี่ยสวยมากเลย ข้างๆเป็นชุดพม่า ชุดพม่าลายดุนดยาด้วยนะคะ
ใช่ครับ
สวยมากเลย ค่ะ งั้นก็เดี๋ยวอันนี้ห้าหมื่นหรือเจ็ดหมื่นนะ <laughs> เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
<laughs> เจ็ดหมื่นนี่แบบ เออเราไม่เป็นเจ้านางก็ได้เนาะ เราขอเป็นคนธรรมดา <laughs> เราขอใส่ผ้าธรรมดานี่แหละนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็อันนี้นี่จะเป็น เป็นชุดที่ เออเวลาเขาแต่งงานเนี่ยเขาจะมาเช่าเหรอคะ หรือว่ายังไงคะ
อ๋อถ้าเป็นชุดนี้เนี่ยถ้าอันที่
บางคนก็ซื้อไป
บางคนก็ซื้อไปจริงๆแล้วสั่งทำนะครับสั่งทำเป็นพิเศษเนาะถ้าท่านใดอยากได้อยากได้สีแบบไหน
อ่ะอ่ะ สั่งทำ อืมอืม ค่ะ
อยากได้ลายแบบไหนบ้างก็สั่งทำได้นะครับอันนี้
สั่งทำได้เนาะ
เอ่อเพราะว่าเสื้อผืนนี้มันก็มีเสื้ออยู่หลายผืนเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนแรกๆก็มีอีกผืนหนึ่งแล้วอะครับแล้วก็เพื่อนเขาจะแต่งงานนะเนาะแล้วก็เพื่อนสนิทกันมากๆแล้วก็ทำพิเศษแล้วก็ให้ใส่ออกงานนะครับในเป็น
ค่ะ อ่าก็เลยทำพิเศษ อ๋อ
วันเป็นวันที่ระลึกวันที่เป็นงานแต่งของเขาอะเนาะก็เลยอยากให้ใส่แบบเชียงตุงแบบเจ้านางสมัยก่อนนะครับก็เลยแต่งเสื้อผืนนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ อันนี้คือทำขึ้นเฉพาะเพื่อนสนิทนวลล่าเลย
ใช่ครับ
โอ้ ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ
<laughs> แล้วก็มีซิ่นผืนหนึ่งที่ใส่คู่กับเสื้อผืนนี้นะครับแต่ว่าซิ่นผืนนี้ก็ให้ใส่วัน
ค่ะ แต่งงาน
งานงานตอนเช้ามัดมือ
งานมั่น อ่า งานมั่นเนาะ
ใช่ครับงานมัดมือเนาะ
อ่างานมั่นพิธีอืมมัดมือ
แล้วก็จะเอาออกมาใส่ซิ่นแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นสองชุดเนาะสองแบบนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ข้างในขอขอขออนุญาตดูนิดนึงนะ
ครับได้ครับ
ค่ะ อันนี้ อันนี้จะเป็นรายละเอียดแบบ
ครับ
เออถึงว่าที่มันมีราคาเพราะว่าเป็นงานฝีมือเนาะ แล้วก็แบบเออ
ใช่ครับแล้วก็ปักด้วย เริ่มโลหะนะครับอ่าเริ่มโลหะแล้วก็ได้เวลาแค่ประมาณสิบวันนะเนาะก็เลย
เริ่มโลหะ เสื้อตัวนี้สิบวัน
แต่พื้นที่ยังไม่ถึงสิบวันนะครับเพราะว่าเขาก็มาตัดเย็บอยู่หลายๆสิบชุดนะเนาะอ่าเพราะว่าเป็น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 ญาตินะเนาะ
อ๋อ เป็นญาติ
แล้วเป็นเสื้อเป็นซิ่นก็มีบ้างก็เลย
อืม
มันก็ไม่ค่อยมีเวลาเยอะเนาะแต่ก็แต่งภายในสิบวันให้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ ให้ ได้นอนบ้างไหมภายในสิบวัน
ก็ ก็ได้
ได้นอนอยู่พักผ่อนพักผ่อนน้อยมาก
ได้นอนบ้างอยู่ <laughs> ครับ
นะคะ อันอันอันนี้ข้างในนี้ขอขอนิดนึงขออนุญาตนะคะขออนุญาตอ่าที่บอกว่าอันเจ้าหญิงเขาใส่กันนะเนาะขออนุญาตนะ
ได้ครับได้ครับ ครับ
อันนี้จะเป็นปิ่นนะคะ
ใช่ครับ
ปิ่นปิ่นที่เป็นปักผมอะไรเงี้ยเนาะอ่า
ครับเป็นเข็มเข็มขัดเป็นสร้อยเป็น
เข็มขัด เป็นสร้อยต่างๆเอ่อที่ทั้งหมดนี่คือของแท้หมดเลย
ก็
ของเก่าแก่ที่สะสม
ของ ไม่นะครับไม่ไม่ได้เก่าแก่อันเก่าแก่ก็มีบ้างนะครับเพราะว่าอันนี้ทำขึ้นมาใหม่บ้างแต่ก็เป็นงานฝีมืออะเนาะ
อ๋อ ค่ะ
งานฝีมือแล้วก็แบบเชียงตุงแบบทาง หลายๆเมืองแบบเมืองยองบ้างอะไรเนี่ยจะเก็บมาใช้เอ่อจะจะซื้อมาใช้เนาะจะซื้อมาใช้ให้กับคู่กับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ชุดเข้ากับชุดตั้งแบบให้มันออกแบบสมัยก่อนนะครับ
ชุด ค่ะ อ๋อ ซื้อมาด้วยแล้วจายหลงก็ทำเองด้วยใช่ไหมคะ
บางชิ้นก็ทำเองด้วยนะครับแล้วก็อันทำเองก็ตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้วเนาะขายไปหมดแล้วเนาะ
ค่ะ อ่าค่ะขายไปหมดแล้วนะ
ถ้าเป็นสร้อยสังวาลแบบนี้ก็ทำเองนะครับ
ค่ะสร้อยสังวาลทำเอง
ทำเอง มงกุฎแบบนี้ก็ทำเองนะครับเอ่อแล้วก็ปิ่นบางอย่างก็
อ๋ อ
เอ่อส่งแบบไปอะเนาะส่งแบบไปแล้วก็ให้ช่างทำนะครับ
ค่ะให้เขาทำมาให้ อืมค่ะอันนั้นเมื่อกี้นี่ชุดผู้หญิงเนาะส่วนอันนี้เป็นชุดผู้ชายนะคะชุดเอ่อเจ้าชายหรือเปล่า
ครับ ใช่ใช่เจ้าชาย
เจ้าเจ้าฟ้า ชุดเจ้าฟ้า
เป็นเจ้าฟ้าใช่เป็นเจ้าฟ้าเนาะ
เนาะ ค่ะ อ่าอันนี้เป็นชุดเจ้าฟ้านะคะก็คือเสื้อกลับคำเนาะ
ครับ อืมอันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าเสื้อกับคำนะครับเขาจะเรียกว่าแบบเสื้อคลุมเนาะเสื้อคลุมเจ้าฟ้า
เสื้อคลุมเฉยๆเนาะไม่ได้เป็นถึงกลับคำ
ครับ
ขออนุญาตขออนุญาตถ่ายร้านนะคะ
ได้ได้ครับ
นี่อันนี้จะมีแบบสำเร็จรูปแล้วนะคะท่านไหนจะซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้เลยเนาะแต่เนื่องจากเป็นงานฝีมือเอ่อราคาราคาแพงไหมจริงๆนะคะเออนี่นี่ไปมาหลายเมืองเนี่ยถ้าเป็นงานฝีมือเนี่ยนี่ถือว่าไม่แพงไม่แฟไม่ไม่แพงเพราะอะไรก็คือกว่ามันจะทำได้เนี่ยมันใช้เวลาแล้วเป็นงานฝีมือคือราคาก็คือสมเหตุสมผลนะคะค่ะอันนี้อันนี้เป็นร้านนะมีภาษาอังกฤษด้วยภาษาพม่าด้วยแล้วก็มีเบอร์โทรด้วยนะคะจายหลวงเขมรัตน์นะคะหรือว่าเขมรัฐะที่นี่ชอบเรียกนั่นเองนะขอบคุณจายหลวงมากเลยค่ะขอบคุณนะขอบคุณค่ะที่ให้มาถ่ายทำที่ร้านนะคะโอเค
တကယ်ချင်း လည်းရိုက်ပြီးမယ်
lunch
เอ๊ะใช่ไหมมันจะยาวหน่อ
lunch
အဲ့လေ
เออ
အားကြောင့် ပြောတယ်ကိုကလည်းကတ်ကောင်းနေ။
ไม่ได้
ไปมา